ให้ดูเลยนะครับ ร่วงหรือตกแบบนี้ น้ำมันยังไม่กระชอกออกเลยดูนี่ ให้ดูเลย ไม่ใช่น้ำเปล่านะ นี่ น้ำมันจริงๆนะครับ จุดไฟติดให้เห็นจะๆเลยนะครับว่าแกลลอนนี้มีน้ำมันนอกจากมันจะกันนะครับ น้ำมันกระชอกออกแล้วด้วยฝาที่เขาล็อกมาอย่างดีนะครับ แบบนี้นี่ครับ เพียงแค่ถอดออกมาแล้วก็สลับนะครับ เอาหัวนะครับ ตรงนี้ออกมาแบบนี้นะครับ นี่ล็อกนะครับ เวลานะครับเราก่อนที่เราจะเทนะครับ เห็นไหมมันจะไม่หกเลยนะครับ นี่ครับก่อนที่เราจะเทนะครับ เห็นไหมครับ ว่าน้ำมันมันจะไม่ไหลหกออกมานะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสลักนะครับ สลักยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะกดให้ดูน้ำนะครับ น้ำมันมันจะไหลออกนะครับ นอกจากสลักมันจะนะครับ กดแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ เนี่ยมันจะมีสลักตรงนี้นะครับ นี่เกี่ยวกับฝาถังแล้วเราก็กดลงไปแบบนี้ เห็นไหมครับน้ำมันก็จะไหลออกมาแล้วนะครับ ดูนะครับ เห็นน้ำมันไหมนะครับ นี่เติมได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย ผมบอกเลยนะครับว่าแกลลอนนะครับ ใส่น้ำมันตรงนี้เลยนี่เห็นไหมเนี่ยไปเลือกได้นะครับ ในตะกร้ามีขนาด 5 ลิตร 10 ลิตร และ 20 ลิตร ถูกต้องมาตรฐานเข้าได้ทุกปั๊มแน่นอน